คุณผู้ชมคะจังหวัดที่มีความสำคัญในภาคอีสานอีกจังหวัดหนึ่งก็คือจังหวัดนครพนมค่ะและนครพนมนี้มีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะแล้วก็มีวัฒนธรรมประเพณีที่ใกล้เคียงกันมากทีเดียวนะคะจากนครพนมผ่านลาวเราสามารถเดินทางไปถึงประเทศเวียดนามได้ค่ะซึ่งหลังจากนี้เส้นทางนี้ล่ะค่ะนครพนมลาวและเวียดนามจะเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์เราจะไปสำรวจเส้นทางนี้กับคุณสุภาพชายบุตรจันทร์ค่ะ
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามตั้งอยู่ที่จังหวัดนครพนมเขตติดต่อกับแขวงคำม่วนประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมีความยาวเจ็ดร้อยแปดสิบเมตรว่ากันว่าเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวที่สวยที่สุดในสามสะพานเนื่องจากได้รวบรวมเอาสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นของทั้งสองประเทศมาเป็นแบบในการก่อสร้าง ถัดจากสะพานมิตรภาพไทยลาวสามนครพนมคำม่วนแห่งนี้ไปประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรก็จะถึงด่านนาเผ้าของประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งเป็นเขตรอยต่อกับด่านจาหรอเมืองดงเหมยจังหวัดกวางบิงของประเทศเวียดนาม ถนนเส้นนี้ปัจจุบันได้ชื่อว่าเป็นทางหลวงสายเศรษฐกิจแห่งเอเชียปัจจุบันรถบรรทุกจากประเทศไทยที่จะมุ่งหน้าไปยังประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนิยมใช้กันมากครับเนื่องจากว่าระยะทางใกล้และก็สะดวกอย่างเช่นรถบรรทุกคันนี้บรรทุกผลไม้จากจังหวัดจันทบุรีปลายทางที่เวียดนามและสาธารณรัฐประชาชนจีนนอกจากจะเป็นถนนหลวงสายเศรษฐกิจแห่งเอเชียแล้วถนนสายนี้ยังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเนื่องจากว่าเป็นจุดที่เชื่อมระหว่างสามประเทศก็คือไทยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและเวียดนามด้วยระยะทางแค่หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรเศษๆเท่านั้นเองก็จะได้เที่ยวหนึ่งเดียวถึงสามประเทศครับ
โครงการวันเดียวเที่ยวสามประเทศเป็นสิ่งที่ทำได้จริง เป็นสิ่งที่ไม่ ไม่โฆษณาชวนเชื่อ และนครพนมพร้อมแล้วที่จะเป็นฮับ ของการท่องเที่ยวในบริเวณนี้รองรับ เอ อี ซี ในอนาคต อันไม่ไกลนี้
ถือว่าสะพานมิตรภาพสามนครพนมคำม่วนเป็นประตูที่สามที่เป็นประตูสู่อาเซียนอย่างเป็นทางการและเต็มรูปแบบและหากอยาก